เดินไปดูเครื่องบินตอนที่เขาลงที่หาดไม้ขาวค่ะ
สวัสดีเมืองภูเก็ตค่ะ มีฝนนิดๆนะคะ ตอนนี้แนนเดินอยู่ที่ซอยในยางที่
คาเฟ่แมวเหรอ
16 นะคะ มุ่งหน้าไปที่อุทยานอะไรเนี่ยค่ะ จะไปที่หาดไม้ขาวนะคะ ถนนเส้นนี้เขาสามารถแยกไปที่หาด ถ้าซ้ายเนี่ยค่ะ ไปหาดนายาง ขวาเนี่ยจะมาหาดไม้ขาวค่ะ จุดมุ่งหมายของแนนก็คือ เดินไปถ่ายรูปกับเครื่องบินค่ะตอนที่เขา landing ค่ะทุกคน
นี่คือหาดไม้ขาวนะคะ
สวยไหมคะหาดไม้ขาว ดูน้ำทะเลดูทรายก่อนค่ะ พอเดินมาถึงหาดแล้ว เดินต่อประมาณน่าจะ 300 เมตรได้นะคะ จะเรียกมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์ไปก็ได้ค่ะ แต่แนนเลือกที่จะเดินนะเช้านี้ เพราะว่าถ้าเรียกรถเนี่ยเขาต้องอ้อมไปไกลเลยค่ะทุกคน ประหยัดตังค์ด้วยเนาะ แล้วก็ได้ออกกำลังกายไปในตั้วค่ะ
มาแล วเครื่องบิน รางที่ดีแล้ว <laughs> เห็นลำแรกแล้ว
ตรงนี้เราจะเห็นเครื่องตอนที่เขามา
ก่อน
landing นะคะ จะมีมาให้เห็นทุก1นาที2นาทีเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่เจอเครื่องนะคะ ถ้ามาตรงนี้คือช่วงนี้ high season ด้วยค่ะ เครื่องขึ้นลงเยอะ นี่ค่ะ เสน่ห์ของหาดนี้ก็จะอย่างนี้เลยค่ะ สาวๆหนุ่มๆมารอโพสท่ารอเครื่องค่ะ ตื่นเต้นรอทุกครั้งเลยค่ะทุกคนที่เห็นเครื่องแบบว่าลำเล็กๆเล็กๆมาแต่ไกลมาจากโน้นกลางทะเลเลยค่ะ
รู้สายการบินอะไรนะคะทุกคน
นี่ไงแบบนี้เลยค่ะ มันตื่นเต้นทุกครั้งเลย ตื่นเต้นด้วยไหมคะทุกคนนี่ พอเครื่องผ่านไปลมก็จะพัดแรงๆเย็นสบายแบบนี้เลยค่ะ ลำแล้วลำเล่าทุกคน ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป มาแล้วเดี๋ยวก็มาอีกค่ะ น่าจะไม่เกิน 5 นาทีนะคะ แต่ละลำ เพราะว่าเขาต้องเว้นช่วงค่ะ ให้เครื่องมาแลนด์ เพราะว่ามีอะไรนะ รันเวย์เดียวค่ะ ที่เขาให้ลงจอด มองเห็นเครื่องในสนามบินด้วยเลยนะคะทุกคน มาอีกแล้วค่ะ จะกลับก็ไม่ได้กลับ ก็อยากดูอยู่นั่นแหละ มาเที่ยวภูเก็ตอย่าลืมมาเปิดประสบการณ์ที่นี่นะคะ นี่ข้างๆหาดก็จะมีร้านอาหารร้านน้ำค่ะ แล้วก็มีรถไว้รอรับลูกค้าค่ะ ไว้กลับไปที่ลานจอดรถค่ะ คนละ 20 บาท
สวัสดีค่ะ